ข่าวชุมชนบ้านฉาง สื่อสาระเพื่อชุมชน สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนารอบโรงไฟฟ้าเขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด
ฟุตบอลกลมกลมผู้คนนิยมยกใหญ่ บอลโลกบอลไทยนัดแข่งขันกันทุกวัน แข่งขันชิงชัยสร้างน้ำใจนักกีฬาปตท.จัดมาสุดยอดทีม
เอามาดูครับเป็นตัวหลักของปตท.เนาะ ก็ถ้าขาดเขาไปก็เกมจะไม่ค่อยลุกเท่าไหร่ ครับผม ก็ ชนะมา2แมตช์แล้วก็แมตช์นี้น่าจะได้อีกสัก3แต้มครับคงจะไม่ผิดหวังกับ พวกเรานะครับนะคนระยองนะครับก็ชาวจังหวัดระยองหรือจังหวัดใกล้เคียงก็ได้ครับมาช่วยเชียร์ทีมจังหวัดระยองปตท.ครับ
ยินดีต้อนรับอามาดูค่ะที่ได้กลับมา วันนี้3แต้มนะคะอามาดู
ยินดีต้อนรับครับอามาดูเพื่อนแฟนชาวระยองครับแต่ใส่เสื้อเบอร์แล้ว
ตามเชียร์ตลอดครับ นานแล้วพี่ ปีนี้เดี๋ยวขึ้นแชมป์เหมือนเดิม
เชียร์ปตท.ครับ อามาดูครับก็วันนี้ยิงสัก3ลูกครับพาทีมเก็บ3แต้มครับวันนี้ ชอบกฤษณะครับฟอร์มเขาก็ดีครับคงเส้นคงวาครับเหนียว ก็วันนี้ก็ เซฟเยอะๆครับแล้วก็ขอให้ชนะครับและเก็บ3แต้มในบ้านได้
ครับยินดีต้อนรับอามาดูกลับมาครับ3แต้มครับแน่นอนครับ ให้ คนระยองมีบอลดูครับมีบอลดีๆดูหน่อยครับอยากให้ขึ้นไทยลีกครับก็ชวนชาวระยองที่พอไปได้มาได้อยู่ใกล้ก็มาช่วยกันเชียร์ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมก็ยังไงก็มาเชียร์พลังเพลิงกันเยอะๆนะครับสู้ๆครับ มีเสมอมั่งแพ้มั่งสะดุดมั่งก็ช่วงหลังก็เก็บชัยมาตลอดครับก็ขึ้นไปอยู่หัวตาราง
วันนี้ค่อนข้างมั่นใจครับเพราะปตท.ระยองเริ่มเล่นดีขึ้นเรื่อยๆอีกอย่างวันนี้เรามีทีเด็ดก็จีน้อยเรากลับมาแล้วอามาดูออตาล่า เชียงใหม่หนาวแน่ครับวันนี้เชียงใหม่ปีนี้น่าจะหนักแม้ถึงว่าเขาจะมีลาฟา อาจจะรู้เกมของปตท.ระยองเป็นอย่างดี แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับตอนนี้เรามีความมั่นใจเต็มร้อยครับ
ผมคิดว่า3แต้มแน่ครับเพราะว่าไปเยือนมาแล้วเราเล่นดีแล้วครับเพราะว่าวันนี้ในบ้านเราก็ต้องเก็บเหมือนเดิมคือ3แต้ม เอาไปดูกลับมาแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่าครับ เพราะว่า เพิ่งกลับเดินทางเพิ่งมาถึงครับ อยากให้ลงเพราะเป็นปัจจัยของพวกเราเอามาดูลงนะ เชิญชวนพี่น้องพลังเพลิงครับทุกๆคนในจังหวัดระยองหรือที่ว่าบ้านไกลเรือนเคียงครับ ขอเชิญเลยครับมาดูสักครั้งท่านจะติดใจในนะ
กลับมาแล้ว
ปตท.กลับมาแล้วครับตอนนี้ เพราะตอนนี้เราจะเก็บ3แต้มวันนี้ให้ได้ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ กับปตท.ระยองครับผม
ปตท.ระยองสู้
ดีใจครับที่มี ทีมสโมสร ของจังหวัดแล้วก็ของบริษัทองค์กรที่เราทำงานด้วยครับ
วันนี้นะครับก็แฟนคลับพีทีระยองนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับแฟนคลับพี่น้องเชียงใหม่ FC นะครับผมความรู้สึกเป็นไงบ้างครับพี่วันนี้บรรยากาศโดยทั่วไปเป็นไงบ้างครับ
วันนี้นะครับ
เป็นไงบ้างเลย
สนาม ใหญ่มากครับ อลังการครับสุดยอดครับ
สุดยอด โอเค
วันนี้ดีใจที่ได้มาเยือนครับ
โอเค
ครับเชียงใหม่
ก็ยังไงก็ ฝากมิตรภาพไว้ด้วยนะครับ
ครับ
ก็คือพวกเรามิตรภาพมีแต่มิตรภาพอยู่แล้วนะครับผม ก็ ฝากอีกเรื่องหนึ่งวงเล็บไว้เลยครับ ห้ามดังกว่าเจ้าบ้านนะครับวันนี้ขอเลยนะครับ
เจ้าบ้านนะครับ
โอเคครับผม
ครับขอบคุณ
แล้วเจอกันครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเค ครับ
ก็เดินทางมาก็หลายชั่วโมงเนาะร่วมหลายชั่วโมง แต่ก็ใจสู้นะครับ มาก็ หวังชัยชนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้เราแวะที่ไหนนะ
หาดแม่พิมพ์ครับหาดแม่พิมพ์แม่พิมพ์แล้วก็
นะฮะแหลมแม่พิมพ์
นั่งไปกินข้าวที่กลางวันในที่สวยงามทะเลสวยงามเพราะว่าคนเชียงใหม่ไม่เคยมาทะเล
เหรอ
<laughs> ผมไม่เคยมาทะเลฮะ
เล่นกันอย่างนั้นเลย
เชียงใหม่มีแต่ภูเขาแต่มาเห็นทะเลสนุก อากาศเย็นเย็นดีมากนะครับอาหารก็อร่อยไม่แพงเท่าไหร่ครับ ดีใจได้ใจมากๆ
ใช้ได้ ขอวันนี้ผมขอ3 แต้มกลับบ้านแล้วกันเนาะครับขอบคุณครับ
ขอสักหนึ่งหนึ่งก็พอแล้วครับ ก็คุ้มกับที่เดินทางมาไกลแล้วครับ ครับผม ก็ <laughs> มาทุกนัดครับเชียร์ทุกนัด ครับผมที่ไหนก็ไปหมดเลย
ระยองหนึ่งไม่มีสองรองใคร กองหลังหนักหน่วงกองหน้ารวดเร็วแคล้วคล่องควบลูกบอลเอาไปครองนำไปก่อนประตูชัยลุยเข้าไปบุกเข้าไปยิงประตูให้สุดแรงเราคือลูกน้ำเงินแดงไม่กลัวใคร ลุยเข้าไปบุกเข้าไปประตูชัยอยู่ในมือยิงให้โลกเขาเรื่องลือนะปตท.ระยองถ้วยรางวัลคือความฝันให้พวกเราก้าวไป ไปนำชัย ไปด้วยกันทั้งกองเชียร์นักฟุตบอลปตท.ระยองฟุตบอลกลมกลมผู้คนนิยมยกใหญ่
นำให้กับทีมพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่เอฟซีได้แก่ หมายเลข 13 กรนาคน้อย ผู้ที่ทำประตูขึ้นนำให้กับทีมเชียงใหม่เอฟซีได้แก่หมายเลข 10 ชนะพล นิขมณฑล
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับพยัคฆ์ล้านนา ผู้ที่ทำประตูตีเสมอให้กับทีมพีทีระยองครับหมายเลข 26 อารมณ์ดาซิลวา
ลงเล่น หน้าหมายเลข
ฟุตบอลกลมกลมผู้คนนิยมยกใหญ่ บอลโลกบอลไทยนัดแข่งขันกันทุกวัน แข่งขันชิง
ก็ มีส่วนผิดพลาดด้วยครับ ลูกหนึ่งแล้วก็ ลูก set piece เรา โดนลูก set piece ก็ต้องแก้กันต่อครับโดยตัวผมเองด้วย
มีน้องๆที่เป็น เยาวชนของจังหวัดระยองเนี่ยเขาเป็นไอดอล
<laughs> ครับผม
ชนะเป็นไอดอลให้กับน้องๆอ่ะ
ครับ
ฝากอะไรให้กับน้องๆ
ก็ อย่างแรกเลยคือต้องตั้งใจซ้อมครับขยันฝึกซ้อม แล้วก็ เราโอกาส เพราะถ้าเราซ้อมแบบจนฟิตแล้วถ้าโอกาสมาปุ๊บเราก็จะพร้อมเล่นได้เลยพร้อม โชว์ผลงานได้เลยครับ ผมครับ
ก็ดีใจครับที่ทำประตูให้กับแฟนบอลได้แต่ก็เสียดายที่เราเอาชนะไม่ได้เสียดายแต้มครับผมก็ขอให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์เยอะอีกแมตช์ที่จะเล่นในบ้านแมตช์ต่อไปครับขอบคุณมากครับ
Say thank you for the fan clubs. They come to the stadium for support the team. Today we not win, but next game, sure we will win. And I say the fan club. I hope many people come to the stadium for support the team. Thank you so much.
เสียดายนะวันนี้ก็บอลเรา ก็เล่นดีนะแล้วก็ มีอามาดูเข้ามาก็ทำให้ มันมีสีสันนะเร้าใจนะครับแล้วก็แฟนบอลก็รู้สึก entertain นะกับ เกมบุกของเรานะ แต่ก็น่าเสียดายนะวันนี้เราก็ได้แค่เสมอแล้วก็เสียประตูนะ ก็เป็น ดูว่าเสียประตูมันจะง่ายไปนิดนึงแค่นั้นเองมันมี ก็ ข้างหน้าก็ต้องพยายามให้ดีกว่านี้นะก็น่าเสียดายนะ ในบ้าน โอ้แน่นอนอันนี้เป็นเป้าหมายของเราอยู่แล้วที่เราจะสร้างพีทีระยองเนี่ยให้มันเป็นทีมของคนระยองให้ได้นะฮะก็เรามีเป้าหมายที่จะขึ้นชั้นนะในปีนี้นะฮะก็ยังมีความตั้งใจอยู่นะฮะแล้วก็พยายามจะทำตรงนี้นะฮะให้เป็นก็เป็นชาวระยองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมี โครงการต่างๆ ที่จะมาสนับสนุนเรื่องพวกนี้นะครับ โดยเฉพาะการจัดฟุตบอลให้กับเยาวชนอะไรต่างๆ ก็ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่
I'm very happy to come back to Thailand, and I'm happy to today to play a game, and I'm happy to see my fan club and be fighting for to go to Thai Premier League, sure, and I'm happy to see the fan club. Thank you. ปตทสู้ๆ fan club สู้ๆ
ค่ะก็ดีใจค่ะที่ว่าดูกลับมาแล้วฟิต สุดยอดเลยใช่ ก็ไม่พอใจเท่าไหร่ อยากให้ active กว่านี้เนาะอยากได้3แต้ม แมตช์ต่อไปก็ขอให้นักเตะทุกๆคนแล้วก็โค้ชอะไรเงี้ยเต็มที่ กว่านี้เนาะยังไงพวกเราก็ตามเป็นกำลังใจให้ค่ะ
พวกเราไม่ทิ้งกันค่ะ ขอให้นักเตะ และโค้ชทำให้เต็มที่ค่ะ
และประตูและประตู
พวกเรา แล้วก็ประตูด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่ค่ะ พวกเราตามเชียร์อยู่แล้วค่ะ พวกเราไม่ทิ้งกันค่ะ
เพราะผมก็เชียร์ปตทมาหลายปีแล้ว การที่ได้อามาดูกลับมาก็คือทำให้เกมเราหวือหวาขึ้นใช่ครับหวือหวาขึ้นแล้วก็อารอนอะไรพวกนี้ก็มีเกมจังหวะเกมที่ให้ จังหวะเกมเล่นไหลลื่นมากขึ้น ก็ ยังไม่เต็มร้อยนะครับถ้าเกิดดูเต็มร้อยเมื่อไหร่ก็ผมว่าปตทน่าจะขึ้นไทยลีก แน่นอนครับ 100% ครับขอบคุณครับ